สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ประจำวันนี้ฮะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย แล้วก็สวัสดีทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ครับ เราเจอกันเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับ
อา
ตรงที่ว่า
ครับผม
เราจะลดลงมาหน่อยหนึ่งเพราะเราไม่เคย test มาเลยเว้ยคิว
โอ้เหรอครับ
CPU 2 ตัวนี้เนี่ย เป็น CPU ที่ลูกค้าเลือกรองจาก i5 12400F นี่คืออีกสงครามหนึ่งที่ทุกคนเคยเห็นแล้วว่า
เค อืม
i5 14500 แพ้ i7 14700F แต่วงเล็บว่า i7 แพงกว่า 2,000 วันนี้ i5 14500 เจอกับขาประจำจาก i5 13400F ว่ะ
ครับผมโอ้โฮ
ราคาต่างกันกี่บาท เปอร์เซ็นต์ต่างกันยังไง วันนี้เรามาคุยกันนี่คือ
ครับ
i5 13400F ครับ
ครับผม
10 core 16 thread Turbo 4.6 E core 4 core 4 thread วันนี้จะไหวหรือเปล่า
ครับ อืม
ชนกับ i5 14500 ซึ่งเชื่อว่าหลาย
อ๋อ
ๆ คนนั้นลังเลว่าเราจะประกอบไอ้2ตัวเนี้ยคุณจะเอา i5 14500 หรือ i5 13400F บอร์ดจะเป็นตัวใหญ่ไปเลย
Mainboard
เหมือนเดิมคือ
โอ้โฮ
B70 Gaming Plus
ครับ
จะได้มีปัญหาเรื่องฟงไม่มีปัญหาเรื่องไฟอะไร จบเลย แรมวันนี้ แรมต้องเป็น 32 กิกอยู่แล้ว
อา
32 กิก DDR5 bus speed 5,600 เมกะเฮิรตซ์และก็การ์ดจอต้องเป็นอะไร
ครับผม
4070 Super
4.0 Super แล้ว
อยู่แล้ว
ครับผม
Power 750 วัตต์ 80 plus bronze
โอเค เพียงพอ
นะครับเพียงพอลิ้นเหลือเฟือแล้ว
ครับ
storage วันนี้ 500 กิก
ก็เพียงพออยู่ดี
เพียงพออยู่ดีนะครับ
ครับ
SN 580 ตรงนี้ 500 กิก
อา
reach 4,000เอา sink ลม
อา
sink ลมลืมบอกวันนี้ Heat Sink เป็นตัวใหญ่ครับ I have CPU X up here ถ้าคุณเลือก
ครับ
i5 4500 Sink up to เป็นวัต B70 การ์ดจอ 4070 Super แรม 32 กิก
ครับ
DDR5 1600 MHz
เออ M
Storage 500 กิก
500
Power Supply 750 วัตต์ 80 plus bronze
อา
Case I have Infinity
ครับผม
ราคาอยู่ที่
อา 44,000
44,000 ราคาดีอยู่นะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแค่ CPU
แค่นั้นจริง
แค่นั้นจริงๆเปลี่ยนแค่
อา
CPU ราคาอยู่ที่ 4990 ไม่กล้าเสียเวลาครับ
ครับผมตุ่ม
benchmark ครับ 873 โอ้โห multi ฮะ คะแนน 4,500 แรงกว่าฮะ
ใช่ครับอยู่แล้วแหละอืมอยู่แล้วแหละแต่ก็เท่าไรก็ตามนี้
8,800
กับ6,400ครับ
6,400 แล้วก็ซิงเกิลเนี่ย 753 673 multi 8,800 กับ
ครับ
โอ้โห
6,400 แหม
ต่อมา Cinebench ครับ Cinebench R 23 ตรงนี้
ครับ
นะครับ 19,000 กับ 15,000
15,000ครับ
15% เกมดีกว่า
ครับ
Black Myth Wukong
อา display ครับ Full HD ครับ
Full HD ครับ Full HD ครับ DLSS Frame Gen ครับ
ครับ
ปิด ray ปรับภาพ cinematic ครับ
อาเหมือนเดิม
สิ่งที่จะได้เปรียบคืออะไรรู้ป่ะ
อา
usage ที่ต่ำกว่า
ใช่โอ้เยอะด้วยนะ
แต่ว่า Heat Sink Up to ทำได้ดีนะ
โอ้เย็นนะครับ
54 องศาเซลเซียส
ครับ
แต่ว่า point คือคนทุกคนอะ happy ที่ตรงไหนมากกว่า
ครับ
ยังไง 14 500 ก็แรงกว่า วันนี้ผมรู้ผล test ว่ามือผมรู้เลยว่าผล test ยังไง 14 500 ก็แรงกว่าแต่ผมอยากรู้ว่ามันหนีหรือไม่หนี
อยู่แล้ว ครับผม
นะครับ มันหนีหรือไม่หนีฮะ
95กับ89ครับผม
ก็จะโหเยอะอยู่นะ
นะครับ
วาโลก็ Full HD Full HD Low Full HD Low โอเค
ครับ วิดีโอ
อันเนี้ยคือประมาณเท่าไหร่นะ เท่าไหร่วะเนี่ย455 422 ของคิวเท่าไหร่
ก็38 36 34 33 นะครับ
กูแสบตาว่ะ
ก็ต่างกันไปประมาณนั้นนะครับผม
ก็ต่างไหมต่าง แต่ว่าต้องไปเอาจอ360เฮิร์ตซ์มานะ ประมาณนั้นวาโลก็คงประมาณนี้
มาเทียบใช่ ได้แหละ
PUBG
อ่ะ
Render Full HD
ครับ
Very Low ครับ
170
14 500 170 180 190 ขนาดเดียวกัน โอ้โห 150 เองอะ
ใช่
แต่ว่าถามว่าสูงทั้งคู่ไหมสูงทั้งคู่ครับ
เล่นได้
วิคิว
เฮ้ย
คิว
อุ้ยอุ้ยมันมีปืนมันมีปืน
มันก็ reload สิ
เอามันไปแล้วมันไปแล้ว
ช่วยช่วยคิวคิวคิว
ไหนมันอยู่ไหน
โอ้โหเฮียน็อกเอาท์เลยว่ะ
เอามา Forza ก่อนนะครับ
ประมาณ Extreme อ่ะ
Full HD Extreme Frame Rate เนี่ย
ครับ เยอะกว่าครับ
เยอะกว่าอยู่ดี
14 500 เยอะกว่า usage น้อยกว่าครับ แต่ว่าอันนี้ก็ frame rate ก็ผมว่าไม่หนี คือเอานี้พูดตรงๆถ้าปิดโปรแกรมไอ้ครึ่งจอนี่นะเนี่ย ผมว่ามันไม่ต่างกันหรอกเอาตรงๆนะ
ครับ หลักหน่วยอ่ะ
แต่ว่าสิ่ง ที่เราเห็นได้คืออะไรวะคิว usage น้อยกว่า
usage น้อยกว่าครับ
ร้อนพอๆกัน
ใช่
224ครับ
228ครับ
อ้าว มึงสูงกว่ากู
สูงกว่าเฉยเลยฮะแต่ว่า
13 F ชนะ
คะแนน CPU ก็ต่ำกว่านะ
RD2 ครับ Full HD Ultra ครับที่เหลือเป็น High ครับ ให้เฟรมมันไม่หนีเว้ยเฮ้ยเอ้ยแต่ usage ต่ำกว่า usage ต่ำกว่าหมายความว่า ไอ้ตัวเนี้ยสามารถเปิดหลายโปรแกรมได้เยอะกว่ารวมถึง
ใช่ครับ
backend อะไรมัน run ได้สบายกว่านึกภาพออกไหม
ใช่
benchmark ผมว่าอาจจะพอๆกันตรงนี้นะครับ
frame rate พอแหละนะครับ
167 เฟรมกับ
160 เฟรมนะครับ ประมาณนี้
โอ้ เอาแซพังอยู่ไหนวะ
ครับผม Cyberpunk เลยไหมฮะ
Full HD ครับ
ตรงนี้ยังไงฮะ Full HD ปึ๊บ
DLSS เนี่ย Transformer นะ
ครับ
DLSS Balance Frame Gen ครับ
ครับ
นะครับ เปิด Path Tracing ปรับสุดครับ
ครับผม
104กับ144 Delta Force ครับ
ครับ
Setting ครับ Full HD ครับ
Ultimate
Ultimate
แล้วก็โอ้พลังดิบอยู่ฮะ
เปิด frame gen อย่างเดียวแล้วกัน พลังดิบเปิด frame gen แล้วกัน
โอเค
โอเคโอ้คิว
ครับผม
คิวคิวเฮีย
อันนี้คือพลังดิบเปิด frame gen นะฮะ
พลังดิบ frame gen นี้คือภาพคมจัดเลยนะเห็นปะ
ใช่ครับ
อันนี้คือพลังดิบ frame gen คือสวยจัดเลยนะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยว
frame rate เท่าไหร่ของพี่เยอะกว่าเว้ย150 เฟรม100โอ้ยผมพี่เยอะกว่า
ใช่ครับ โอ้โหเป็น10เฟรมกันนะครับ
นะครับเฮ้ยของพี่สูงกว่านิดนึงครับแข็งแรงกว่า
ใช่ครับตลอดเวลาน่าจะประมาณ10กว่าเฟรมได้นะครับประมาณนั้นแหละนะครับ
นะครับ นะครับกูเคาะดิกูเคาะดิกูเคาะโป้งดิโอ้ยเฮียกูตายกูตาย
ซูมไง
Space Marine 2 Full HD Balance เดียวเป็น frame gen Ultra 240กับ222อุ้ย
โอ้ต่างกัน
i5 4500แรงกว่าไอคิว
อยู่แล้ว20กว่าเฟรมได้นะครับโอ้ไม่ถึง
ไปดิเฮียนัวดิงานนัวสวนหนองดิ
โอเค
งานฟรีดิงานฟรีดิโคตรแรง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 190เฟรมโอ้ย
190 เฟรมกับ 200
แต่จังหวะนัวเนียซัวหน่องก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฟรมเท่าไหร่ผมว่าเท่าๆกันปะวะ
เท่าๆกันครับ
มันก็ไม่ต่างกันมากป่ะอันนี้มัน 4K ได้คิว
อ๋อโอเค 4K อยู่แล้ว
มันล็อกนะขอโทษทีจริงๆอันนี้ล็อกได้
ใช่ครับ
4K เดียว
4K
balance frame gen ปรับ high
ครับ High ครับ
รู้สึกว่า
ฮะ
เนี่ยผมไม่รู้สึกถึง input lag อะไรนะ
ผมก็ไม่มี
เออ
<laughs> นะครับ
คือ ไม่วุ้นไม่อะไรนะผมแม่งคม
จริง แล้วมัน 4K ด้วยนะครับ
frame rate พี่สูงกว่า 2เฟรมครับ ประมาณ100 111 กับ 108 เฟรม
ครับผมประมาณนั้น
คือ i5 4 5ประมาณ 108 เฟรมไอ้ 111 เฟรม
อืม
แต่ i5 30 F ประมาณ 110 เฟรม
ครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เอาไว้ไม่เยอะ
แต่ต่างกันชัวร์โอเค
นะครับหน้าตากันชัวร์
แบบนี้ดีกว่า The Last of Us ครับผม
เดี๋ยวเป็น Full HD ครับ Default ทั้งหมดครับ
พลังดิบนั่นเอง
ครับ Full HD Default ครับกราฟิก
แล้วก็ปรับ Ultra
Ultra ครับโอเค
ครับผม จริงๆสมควร
โอ้ยเนี่ยโอ้ยแต่ว่าของมึงกินเยอะมาก 84 83 นี่ถือว่าเยอะมากนะ
ใช่
คือแทบไม่มีheadroom ไม่เหลือแล้วว่ะของผมนี่
ใช่
56 เอง
ครับผม เหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว
แต่ว่าอย่ามายังยัน 99 ยังยันการ์ดจอได้ แต่ถ้ามีจังหวะ spike ที่สวย
ใช่ครับ
ใช้คำนี้แล้วกันนะ สวย อันนี้ถือว่าเอาแบบไวๆนะ
อา
ถ้าอย่างเงี้ยคือ
ของพี่เบาเยอะกว่า
เออ คือ usage น้อยกว่า
ใช่
usage ต่ำกว่า
ครับ
PoE 2 ครับ option ครับ
ครับ Full HD อยู่แล้วพลังดิบครับ
Full HD พลังดิบว่ะ
High
โอเค โอ้โห
อืม นี่ 200 ครับ
เสียดายว่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะอยากผมอยากไป end game นะไอ้พวกแบบที่มันแบบ คือผมเห็นสตรีมเมอร์เล่นอะมันไปตึงตึงตึงตังตึงตึงตึงตังกันอะ
อืม
ผมเล่นไม่ได้ดิ
ที่เรา test
RPOE ชนะประมาณ 10 เฟรม
ครับผม
ใช่ ประมาณ 10 เฟรม ประมาณ 10 เฟรมนะ เห็นปะ 200 เฟรมกับ 190เฟรมประมาณนี้
10 เฟรมครับผม ต่อไปเป็น
อินาโจน
Indiana Jones ครับ
Full HD ครับ
Full HD ปรับ Low
ปรับ low
Path Tracing Medium ครับแล้วก็พลังดิบครับ
วันนี้พลังดิบ โอเค ไอคิวเมื่อไหร่กูจะผ่านตรงนี้เนี่ย
ฮะ
frame rate ไม่ต่างเท่าไหร่นะ
ครับ
ไอคิวเดินออกมาดิ อันนี้เล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นไงวะ คนหัดเล่นไง เอากูตาย กูตาย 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 โอเค 70 80เป็นเท่ากันแล้วกัน
เออ ครับผมพอๆกันพอๆกันนะครับ
นะครับ
Soccer 2 Shader Pack นะครับ
โอเคครับเดี๋ยว balance frame gen ปรับ high ครับ สูงกว่าครับ
ครับผม ชัดเจน
ฉีกไหม ลองดิ้นดูฮะไอ้ไม่ใช่ลองนี่ดูฮะ
<laughs> ลองดิ้นคืออะไร
ลองวิ่งดูครับ
ครับผม
แล้วโอ้นิ่งติ้งจัดเลยคิว
อืม บางทีผมก็ 180 เหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเยอะกว่า
อืม
เฮ้ยผมไม่ลงถึง150เลยอ่ะ
โอเค ผมมี 140
เออเฮ้ยแข็งกว่าแข็งกว่าเนี่ยแข็งกว่า
นะครับ ครับ อา
Spider-Man Miles Morales Full HD DL Balance Frame Gen
ครับผม
ปรับไปที่ High Rating ไปที่ High โอ้โหเฟรมไอคิว
แหม เจ้าโว้ย
200 เฮ้ย สูงกว่าชัดเจนนะ โอ้ย มีอาการจัด คือพูดง่ายคือ
เหนื่อยครับ
ถ้าสมมติการ์ดจอยิ่งสูงแล้ว CPU คุณแบกไม่ไหวอะ
ครับ
ตัวเลขการ์ดจอมันจะไม่นิ่งแล้วก็
ครับ
CPU วิ่งสูงเนี่ย
อา
ทำให้frame rate อะมันไม่สูงเหมือนที่
ไม่เสถียรอืม
ไปไม่เสถียร frame time ไม่นิ่งด้วยเห็นป่ะ32ชั้นเท่ากันครับ
ครับ ครับผม 32 กับ 32
นะครับ
เปิดเฉด Full HD นะครับ
โอ้โหพี่ไวกว่าเยอะหรือเปล่า ยังไงครับ เฮ้ย แต่พี่วิ่งน้อยกว่าเยอะเลยนะคิว
อา โอ้โฮ โอ้ CPU ผม 50 60 นะครับ
พี่วิ่ง 21เอง
แต่ frame rate เนี่ยไม่รู้ครับ
frame rate ผมว่าพอๆกันคือ 80 80 76 แต่ว่า
อืม
usage ของ i5 ของ 14500 ลดลงชัดเจนนะครับ
ครับ แล้วก็ frame time นะของ แต่ frame rate เนี่ยไม่รู้ครับ
frame rate ผมว่าพอๆกันคือ 80 80 76 แต่ว่า
อืม
usage ของ i5 ของ 14500 ลดลงชัดเจนนะครับ
ครับ แล้วก็ frame time นะ
ไว้เจอกันพักผ่อนครับทุกคนครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ